อึบโอ้ยจุ่มแท้หน้าก็บ่ล้างตัวนี่เบิ่งแม่สระผมใส่กล่องนี่นะ <laughs>
โฆษณายาสระผม
สบายดีพี่น้องสบายดีไหม
สบายดีสบายดีสบายดี
ก็โอ้มื้อนี้เป็น มื้อทำอิฐที่แดดออกพี่น้อง
จกชกเมา
หลังจากที่ฝนตกมาจักมื้อแบหึ
สามสี่มื้อแล้ว
หลังจากที่ฝนตกมาโอ้พี่น้อง สาม สี่ ห้ามื้อพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐที่แดด แบบเต็มรูปแบบเลยพี่น้องเนาะแดดเบิดมื้อพี่น้อง ก็ช่วงนี้พวกเรา ครูคิวและอ้ายยังบ่ได้ออกไปไสเทื่อเพราะว่ามีอยู่มีบ่อนบ่อนสิไปอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อ่าติดต่อกันเข้ามาว่าให้ไปช่วยเหลือ อ่ายายย่างพี่น้องผู้ที่เพิ่นเรือนสิล่มหั้นนะเนาะซื้อข้าวซื้อหยังไปให้แล้วก็ น้องจันดีผู้ที่พิการหั้นแล้วก็ อีก อีกอีกหลายเคสพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ไป ฝนหากะเซาพี่น้องก็ อยู่หออยู่เรือนนี่แหละพี่น้องแต่ว่า ในขณะที่ครูคิวเซาอยู่นำลูกอะนะพี่น้องอ้ายไม้จันและทีมงานสร้างก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเลยพี่น้องนี่ทางหลังเรือนเนาะ อันนี้เรือนครูคิวแล้วทางหลังเรือนหั้นก็คือ อ้ายไม้จันกับทีมงานสร้างครบทุกคนเลยเพิ่น รับเหมาเฮ็ดอัน ลงเสาเรือนให้ ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เนาะพี่น้องอ้ายไม้จันได้งานอยู่ใกล้ๆเรือนเฮานี่ นี่คือหลังเรือนนะอีแม่ ยืนเบิ่งเพิ่นอยู่หั้นพี่น้อง อัน มื้อวัน เสาร์วันอาทิตย์ไปเฮ็ดโรงเรียนแล้วก็ มื้อนี้แม่นมื้อพักของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง จันทร์อังคารนี่นะพี่น้อง นี่เพิ่นก็ได้งานอยู่นี่เนาะ เอาเสาลงพี่น้องนี่สร้างทีมงานสร้างครบเลยเนาะ ทีมงานสร้างของเราสี่คนอยู่นี่อ้ายไม้จัน
เต้าหวย
แล้วก็นี่คือพ่อยก พี่น้อง อยู่หลังเรือนเฮานี่เนาะ นี่เพิ่นก็มีโม่พี่น้องโม่ก็ เจ้าของเรือนติเนาะเจ้าของเรือนไปยืมเพิ่นมา ไปยืมเขาเจ้าอยู่เหนือ บ่อนบ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดท่อหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นไปยืมไปเช่าเนาะบ่รู้ราคาเท่าใด เพราะว่า งานปูน นี่พี่น้องลงเสาจั่งซี้มันค่อนข้างที่ได้ใช้แรงงานหลาย นี่พี่น้องทรายทรายน้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะทรายปนมักหินเพิ่นสั่งเขาเจ้าเอามาให้นี่ๆกองส้มกองเชียร์นี่บรรดาแม่ๆทั้งหลายเอาตำส้มกินได้ไหมยกเอาอัดดังซะเหม็นซะว่าเหม็นขี้หน้าเฮา <laughs> แหน่พี่น้องสร้างเฮากำลังพักผ่อนย้อนอารมณ์ตัวลูกนี้เอาไปพี่น้องพี่น้องแดดร้อนพี่น้องนี่ก็สิบสามโมงพี่น้องหนึ่งโมงมีจักเสาพี่น้อง
สิบสี่
สิบสี่เสา
อืม
ขนาดเท่าใดเฮือน
สิบคูณสิบคูณแปด
สิบคูณแปด
อืม
อ๋อมีสิบสี่เสาเนาะ
โอ้มันหลุมนั้นไปจับนั่นอีหลุมละ
ไปจักเสาแล้วเอาลง
ตกแล้วก็แต่แอะนั่น
แปดแปดเลย
ได้แปดแล้วมื้อนี้ทีมงานสร้างก็ค่อนข้างหนักเลยเนาะพี่น้องนั่นคือเจ้าของเรือนพี่น้องนี่บ่อยู่ห่มเลยพี่น้องความดีใจ <laughs> สร้างเฮ็ดเวียกหนักอันหนึ่งพี่น้องเพราะว่า
แม่นเบอร์น่ะยกใส่หมดบ่ได้ก็ยาฉันว่าซ้ำนี่จะไปใส่เสาซ้ำนี่จะไปใส่ข้านเออยกใส่ติ๊กๆนี่ยกว่าว่าแม่นสิเหลียวมันจะขึ้นผู้เดียวเนี่ย
อัน มักหินนี่ไปเอามาแต่วันเขาคบพุ่นติ
แม่นเอา
พี่น้องมักหินใหญ่อันเอามาใส่ตีนเสาหั่นนี่นี่พี่น้องเจ้าของเรือนกับอันสามีเพิ่นเอารถไถนาและไปตางเอาอยู่บ่อนอันเขาเจ้าคบหินพี่น้องจักเที่ยวก็
จักเที่ยวแล้วนี้
สี่ห้าเที่ยวเหมือนกันนะพี่น้องนี่อันนี้ทรายน้ำคลองเนาะไปเอาอยู่ห้วยทรายพุ่นนะพี่น้องสั่งเขาเจ้าเอามาให้
เอ๊ะเอ๊ะเด็กหน่อย
สร้างเฮ็ดเวียกหนักกันว่ามื้อนี้นี่ตั้งแต่ขุดคุ้มพี่น้องเนาะเพราะว่าขุดคุ้มเอาเสาลงให้มันแล้วมื้อเดียวเพิ่นว่า <laughs> อันมื้อก่อนมื้อวานนี้แม่นมาตีพังซื่อๆเนาะแล้วก็แทกไปบ่ได้ขุดคุ้มพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากขุดมื้อเดียวแล้วก็ลงมื้อเดียวให้มันแล้วเลยนะพี่น้องมื้อถัดไปก็จั่งสิได้
รอเช้าแต้ม
หล่อเสาพี่น้อง หล่อเสาก็บ่รู้ว่าจักมื้อมันมีอยู่สิบสี่เสาพี่น้องสิบสี่เสา
โชว์มาแล้วเช่าก่อน
<laughs>
ตัดไปคือกับตู้กดลงลงแล้วไง
อ่ะ นี่มันเป็นโลงอะ แม่เบนพาฟื้นเนาะพี่น้องนี่ นี่แม่หลวงไปเก็บผักกูดพี่น้องกะเกียมไปออกกำเดือนแอ้น้อยเนาะออกกำเดือนลูกของสาวหลาลูกลือพี่น้องอันนั้นน่าจะแม่นต้มน้ำอาบจะเป็นตามินพี่น้องหม้อใหญ่เติบป้าหน้า
สบายดี
นางสายฝนคือว่าขาวแท้พี่น้อง <laughs> กาสู่หน้าพี่น้องก็อันที่ลึงๆนี่หันแม่นอันนั้นเนาะพี่น้องอ้ายไม้จันทร์กับทีมงานสร้างมื้อนี้บ่ได้ไปไสเพราะว่าเขาเจ้าเหมาเนาะเขาเจ้ารับเหมาตัวนั้นแต่งานของโรงเรียนแท้แม่นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ตัวนี้หยุดได้เนาะไปเฮ็ดโรงเรียนก่อนนะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะมื้อที่ฟ้าหลังฝนซะพี่น้องมื้อนี้แม่นฝนเช้ามื้อทำอิฐเลยแต่ว่าเรายังออกไปบ้านใต้เมืองเหนือบ่ได้เทื่อก็มื้ออื่นมื้อฮื้อเราจะไปอ่างานออกกำเดือนลูกสาวของเอ่อลูกชายของน้องสาวหลาลูกลือพี่น้องเนาะอ่านี่คือนางสายฝนพี่น้อง
สบายดี น้องแม่ฝนมาจะได้
อยากฝากช่องฝากบ่น้องสายฝนอ่าเฮ็ดช่องใหม่พี่น้องเนาะอ่าน้องอยากเฮ็ด YouTube น้องอยากอ่ามีรายได้เพื่อส่งตัวเองเรียนอะนะพี่น้องเนาะในอนาคตน้องเฮ็ดช่อง YouTube มีชื่อว่าช่องช่องช่องหยังฝากได้
น้องฝนสาวสาวน้อยบ้านนา
น้องฝนสาวน้อยบ้านนาภาษาไทยเนาะอ่าพี่น้องฝากไปติดตามให้น้องแหน่เนาะเป็นกำลังใจให้น้องมีหยังก็แนะนำช่วยๆกันเนาะเพราะว่าน้องก็อยากมีรายได้จาก YouTube เพราะเพื่ออ่าไปซื้อสมุดปากกาในการทำการเรียนนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องก็บ่มีหยังเฮ็ดซุมื้อก็มีแต่เข้าโรงเรียนแล้วก็เฮ็ดเวียกหอเวียกเรือนซื่อๆก็เฮ็ด YouTube ลงจะเฮ็ดเกี่ยวกับวิถีบ้านๆของอ่าเด็กน้อยล่ะพี่น้องเนาะมีหยังก็ไปติดตามนางเพิ่นเด้ <laughs> โอเคพี่น้องเราพบกันในคลิปต่อไปก็ขอให้หมดสุผู้สุคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องสบายดี
สบายดี